ไว้ใจ อยากกินห่อส้ม ลูกเขยจัดให้
ฮะ
อันเย็นๆ จังซี่แหม ส้มงัวน่ะแซ่บได้นะ มึงเคยกินบ่
บ่แล้ว ไผสิไปเคยกิน
เอาเขามาขายอยู่มื้อนั้นแหม
เจ้าอยากซั่นบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ย มัน อันอากาศหนาวนี่มันแซ่บกว่าห่อส้ม
เฮ็ดจั่งใดล่ะ บ่มีผู้มาขายเลยแม่
โอ้ย มื้อนั้นเฒ่านั้นลาวมาอยู่ตัวนาง มาฮ้องหา กูก็ทำท่าว่าบ่อยากแหม
มันสิมี มื้อนี้จะมาอยากเนี่ย โอ้ย เจ้าก็สิโพด อยากก็สิอยากโพด
เอ้ย คือเห็นอีหลีใด เฮ้ย ในคนกินเนื้อเนาะ เออ ส้มงัวนั่นแม่น่ะ โอ้ย แซ่บอีหลี
เออ เดี๋ยวหากอันลาวมาขายข้อยสิซื้อให้ดอก
โอ้ย เรื่องแม่เฒ่า ไว้ใจ อยากกินห่อส้ม ลูกเขยจัดให้ เฮ้ย ของแท้ แม่เฒ่ากับแม่เฒ่าหรือวะ จะได้กูก็หาเงินไปแก้ไปถอนกันหรอวะ แจ๋วแจ๋วแจ๋วกันเนี่ยดิ ปุ๊บ แม่เฒ่า เสร็จกู
เจ้าก็สิจำนำสิกินแต่ห่อส้มนั่นบ่แม่
โอ้ย อีอันนี้ ก็ยังว่าห่อส้มงัวหนานี่มันแซ่บตั๊ว โอ้ย ใช่
เนี่ย มาแต่ไสล่ะเฒ่า
ฮะ
จะมาแต่ไส
โอ้ย ข้อยก็มาแต่ในบ้านแหละเนาะ
ได้อีหยังนั่น
เอ้า
ข้อยได้ห่อส้มที่เขาว่าเขาจะไปกินอยู่หม่องเลี้ยงควาย
โอ้ย น้ำลาย
เอามาให้อีแม่กินแน่นี่ ลาวอยากนี่ เอามาให้ลาวแน่จักห่อ
ไผละเอามาขาย ไผละเอามาขาย
ข้อยบอกเลยแม่ใหญ่
ฮะ
เจ้าเฮ็ดจั่งใดเจ้าก็บ่ได้กินนำข้อยดอก
เอ้า สูอย่าว่าซั่น
บ่นี่
ห่อส้มเจ้าเก่า
แซ่บใด
เออ เจ้ามาขาย
เอาให้ลาวกินแน่ ลาวอยากนี่ผู้เฒ่านั่น
โอ้ย มื้อนี้แล้วสิได้ออกไปซื้อกิน
เงินข่อยก็บ่มี เงินข่อยบ่มีพอบาท ข่อยซื้อห่อส้มเบิดแม่นี่
บ่
มีอยู่สี่ห่อ
สิขายใด
ขาย แม่ใหญ่ ข่อยขาย
ขายก็ซื้อกินนำเป็นหยังนาง เพราะกูบ่ได้ออกไปตลาด
เจ้าก็ซื้อติละแม่ เจ้าเอาเงินเจ้าซื้อติละ
ขายจังใดน่ะ
เอาส่ำเก่าห่อละ
ส่ำเก่า
20
โอ้ ขายส่ำนั้น
เออ
เอาแม่ แม่จะเอา
ห่อละ 20
เจ้าซื้อน้ำมันติละ ก็เจ้าอยากน่ะ
กูพอกูบ่ได้ไปตลาดเด้อ
ห่อละ 20 แม่ใหญ่ มา
เฒ่าพ่อใหญ่นั่นบ่มาขาย
แม่น
ห้าห่อบ่
ห้าห่อ 100 ก็มาโลด
โอ้ย เงินกูเก็บไว้แต่โดน มึงเบิ่งแน่ติละนั่น
ไป อย่าสิแพงว่าจะซื้อแต่เลขแล้ว ซื้อกิน
เบิ่งติละ จนเก่าเงินเก็บไว้
ข้อยไปเลี้ยงควายก่อน ข้อยไปเลี้ยงควายก่อนเด้อ
เอา นี่แม่
ไป ไปก่อน
แกะซิเบิ่ง แกะซิเบิ่ง สมความเจ้าอยากนั่น
อุ้ย เฒ่านั่น เฒ่าบ้านสวนกล้วยนั่นตินี่ อุ้ย ลาวเฮ็ดแซ่บตั๊ว ว้าย
โอ้ย เจ้าก็โพดเด้อแม่ เจ้าก็อยากโพดเนาะ
ว้าย คือเห็นแหม มันเป็นเส้น เป็นเส้นอยู่นี่ อุ้ย โดนแฮงเด้อนี่ อันมาบ่ทันเพิ่น บักแห้งอันนี้พ้อเนาะ ก็บ่เป็นหยัง ว่าตั้งแต่มันพ้อ ห่อส้มงัวเด้เนาะ
เออ ก็ห่อส้มงัวนั่นล่ะ
โอ้ย คือบ่มีกลิ่นแท้เนาะ
เอ้า ข่อยบ่ฮู้เด้อ ข่อยบ่อันเคยกินส้มงัว ข่อยบ่ฮู้นำเจ้าแล้ว แกะเบิ่ง
มันเป็นจังใด ฮะ อิหยังล่ะนาง
น้อยแฮงปานนั้นบ่แม่
อิหยังล่ะ กูจังล่ะ เอ้า นาง
อะ
มันเป็นเบิดซุห่ออยู่บ่
บักกล้วยตัวละแม่
เป็นเบิดเลยบ่
บ่ฮู้แล้วนะ
เอ้า มันคือฮู้จักแกะขวกขวกเห็นเนาะบาดเนาะ เฮ้ย บ่สิกินเลย บ่ได้กินซ้ำ ไผล่ะนี่นาง มึงว่าของไผนี่ ไผ
โอ้ย บักอันนี้ มันตั๋วเงินเจ้าตินี่
อ่ะ บ่แม่นเฒ่างัวบ่ บ่แม่น
เฒ่างัวหยัง บักของบักผีบ้าตัวนั้นตินะ มันตั๋วเงินเจ้าติน่ะ
โอ้ บักภาคยำนั่นบ่
เออ พูดไป
รีบ กูคือมาปึก
รีบ เอาแท้ละ มันฟ้าวดอก
กูก็ว่าแม่นเฒ่าอันส้มงัวบัดสวนกล้วยแม่นาง เทื่อมันสิสร้างเฮ็ดแนวนี้ กูกำลังว่า
โอ้ย
บักห่ายำนั่นบ่
เออ
โอ้ย กูคือมาเปิดมานายมึงแท้เนาะ อันจังสี่มึงก็อยากได้เงินกูเนาะ โอ้ย บักห่ามึงเอ้ย